ครับสวัสดีครับผมชื่อมีนครับพีรวิชญ์ อรรถชิตสถาพรครับผมก็อายุ 18 ปีครับจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทราครับ ถ้าในชีวิตปกติเนี่ยก็จะขี้เล่นครับผมชอบกวนตีนเพื่อนมีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเวลาทำงานเราก็จะจริงจังนิดนึงแล้วก็เป็นคนที่ชอบวางแผนอะไรหลายๆอย่างครับ เสน่ห์ของตัวเองอะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่การยิ้มอะครับเพราะว่าเราคิดว่าเวลาเรายิ้มเนี่ยเราก็ทำให้คนอื่นมีความสุขเราเองก็มีความสุขครับเราเลยยิ้มออกมาฮะ ตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยก็เป็นประธานนักเรียนครับเป็นประธานสภาจังหวัดแล้วก็เล่นกีฬาด้วยครับเป็นนักวิ่งนักว่ายน้ำครับแล้วก็ เล่นดนตรีครับเป็นมือเบสครับผม ก็ทำทุกอย่างเลยครับตั้งแต่ทางด้านวิชาการด้านกิจกรรมแล้วก็การรวบรวมแต่ละฝ่ายให้แต่ละฝั่งของทางโรงเรียนนะครับเราเป็นเหมือนตัวประสานงานตัวคอยเชื่อมระหว่างครูกับนักเรียนกับอาจารย์อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วครับผมเป็นโครงการจิตอาสาและประชาธิปไตยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนครับผม คือมันเป็นโครงการที่เหมือนกับเปิดโอกาสให้เด็กที่ทำกิจกรรมอะครับได้ลองส่ง port ส่งผลงานตัวเองส่งเรียงความเข้าไปอะครับใครที่ถูกคัดเลือกเนี่ยก็จะได้ไปร่วมคัดเลือกในค่ายอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะมารวมกันเป็น 1% ในธรรมศาสตร์ครับที่จะเป็นเด็กกิจกรรม โอ้โหเป็นค่ายที่บอกเลยครับว่าหนักมากแบบมันเป็นสองคืนที่แบบโอ้จะตายแทบไม่ได้นอนเลยอะพี่มันก็ได้อะไรหลายๆอย่างครับได้การทำงานต้องขุดเรื่องราวในชีวิตเรามาตั้งแต่เด็กๆเลยอะต้องเอาแบบความสามารถของเราควักออกมาหมดเลย จริงๆเด็กๆเคยดูโฆษณาครับเรารู้สึกว่าเราชอบโฆษณาแล้วเราอยากลองทำบ้างครับก็เลยเลือกในสายนี้ครับอยากเลือกเอกโฆษณาครับผม โอ้โหตอนนี้ก็ถือว่าตัวผมเองอะครับผมก็คิดว่าผมอะไปอยู่ที่ไหนอะเราก็อยากทำอะไรเพื่อส่วนรวมให้กับที่ที่ตรงนั้นนะครับเราคิดว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเราเห็นว่าเราสามารถทำอะไรได้อะเราก็จะทำครับผม งั้นฝากเป็น Instagram แล้วกันครับผม m34nismind ครับผมแล้วก็ทาง Twitter ก็ m34nismind เช่นเดียวกันครับก็ฝาก Love Song Love Story ด้วยนะครับผมในรักในฤดูร้อนครับผมเป็นเพลงฤดูร้อนเนาะก็วันที่ 5 เดือน 5 ช่อง GMM25 นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ